คนที่คุณคิดถึง เขามองคุณเป็นคนยังไง Four of Pentacles Three of Wands Judgment เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความพยายามนะคะ ในสิ่งที่ต้องการ ในสิ่งที่อยากได้ ไม่ว่าจะต้องเจออะไรที่หนักหนาสาหัสขนาดไหนนะคะ อารมณ์ขี่หลังเสือแล้วลงจากเสือไม่ได้ แต่อันนี้คือเป็นสิงโตนะคะ คือมีความอยากจะก้าวหน้าในอาชีพการงาน อยากจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ แต่คุณก็ค่อนข้างที่จะ ชอบตัดสินคนนะคะ อันนี้ไพ่บอกมานะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เด็ดขาดในบางเรื่องในการมองคนนะคะ คนนี้ที่คุณเชื่อว่าไม่ดี คุณก็จะคิดว่าคนนี้คือไม่ดีนะคะ แต่คนไหนที่คุณมองว่าดี คุณก็จะเชื่อสุดใจว่าเขาเป็นคนดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ